เจ้า นักร้อง
วันที่ยี่สิบหกนี่นายกอุ้งอิงนะจะมาบ้านพี่น้องเชียงรายนะครับยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดนะฮะแล้วก็ วันที่สามสิบนี่เขาจะมีปราศรัยใหญ่ถึงที่จะช่วยกรมป่าไม้เข้ามาช่วยดูแลหมู่เฮาแห่งนะครับทุกฝ่ายร่วมมือกันทุกภาคส่วนนะครับ ถึงป่าไม้ถึงท้องที่เนาะนะ ถ้าท่านจะได้วิ่งไปทะเบียนไปทะเบียนไปเพื่อ อ่า ก็วันนี้นะครับเป็นการเปิดเทศกาลท่องเที่ยวน้ำตกขุนกรณ์นะฮะซึ่งเป็นทรัพยากรธรรมชาติในชุมชน ผมกับพี่น้องฝ่ายปกครองนะครับแล้วก็ ทีมงานของหมู่เฮานะครับก็ตั้งใจนะฮะที่จะผลักดันที่นี่นะครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ ซึ่งสร้างรายได้ให้กับชุมชนนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งอย่างปีที่แล้วนะครับก็มีนักท่องเที่ยวนะครับเข้ามาท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากครับก็เลยก่อให้เกิดรายได้ในชุมชนของเขานะพี่น้องชาวบ้านก็กินดีอยู่ดีนะครับโดยใช้ทรัพยากรธรรมชาติที่มีอยู่นะครับ ในการสร้างรายได้ปีนี้เขาก็ยกระดับการท่องเที่ยวเพิ่มคุณภาพนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหารการกินนะครับสินค้าต่างๆที่จำหน่ายนะครับเงินทุกบาททุกสตางค์ก็หมุนเวียนอยู่ในชุมชนนะครับเพื่อให้พ่อแม่พี่น้อง ได้มีกินมีใจลูกหลานของตำบลแม่กรณ์ของเขาก็ต้องไปเยี่ยเวียกเยี่ยการที่อื่นนะฮะก็ ทำมาหากินอยู่ที่นี่นะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเทศกาลท่องเที่ยวน้ำตกขุนกรณ์ปีนี้ ทุกร้านนะครับมีคุณภาพหมดนะครับเราจะมีคณะกรรมการในการตรวจสอบคุณภาพ แล้วก็ราคาตลอดจนถึงระบบเรื่องการรักษาความปลอดภัยก็ได้รับความการสนับสนุนนะครับจากกำนันตำบลแม่กรณ์คืออันได้ส่งชลบนะครับแล้วก็ทางกรมอุทยานแล้วก็ทางกรมทางหลวงนะฮะก็มาร่วมกันบูรณาการในการดูแลนักท่องเที่ยวนะฮะในปีนี้นะครับก็ขอเชิญชวนนะครับพี่น้องนักท่องเที่ยวถึงชาวไทยนะครับชาวเชียงรายนะครับถ้าสะดวกก็เรียนเชิญตีแพหิมน้ำนะครับของน้ำตกขุนกรณ์นะครับที่บ้านปางป่าอ้อแห่งนี้นะฮะวันนี้ฝ่ายปกครองของตำบลแม่กรณ์ก็เข้มแข็งนะครับพ่อกำนันบุญทรงทองคำก็ส่งชุดรักษาความปลอดภัยนะครับมาดูแลตลอดนะครับนักท่องเที่ยวก็รู้สึกปลอดภัยได้นะครับแล้วก็สินค้าอาหารต่างๆก็มีการตรวจสอบคุณภาพอย่างสม่ำเสมอครับ นี่ครับ
ซึ่งพื้นที่ตำบลแม่กรณ์นะครับ ถือว่ามีความหลากหลายนะครับมีพี่น้องคนเมืองนะครับพี่น้องชาติพันธุ์ที่หลากหลายบริเป็นนะครับก็มีมีหมูยอล้ำมีขนมเส้นล้ำนะครับหมูซีบ้านแม่ซาดนะครับก็มีแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะครับมีแหล่งท่องเที่ยว
ปืนไฟฟ้าแรงทองเรือ
เปิดงานน้ำตกขุนกรณ์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ ตำบลนะครับ แบ่งการปกครองเป็น สิบสาม หมู่บ้านนะครับ ในตำบลแม่กรณ์เรา นะครับ ก็มี กิตติจังหวัดเชียงใหม่นะในวันนี้นะครับ ก็ ต้อนรับท่านเข้าสู่ตำบลแม่กรณ์ของเราด้วยความยินดียิ่งนะครับ
ส่วนราชการ ผู้นำท้องที่ท้องถิ่น ผู้นำชุมชน แขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ขอบพระคุณท่านประธานเป็นอย่างสูง ที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธี เปิด เทศกาลท่องเที่ยวน้ำตกขุนกรณ์ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าในวันตีมีในท้องถิ่น โดยคนในพื้นที่ใช้อักขระภูมิปัญญาท้องถิ่นเป็นรากฐาน พัฒนาศักยภาพของตลาดตรงตามความต้องการของตลาด และส่งเสริมการหมุนเวียนรายได้ในชุมชน
มีป้อกำนันมาหลายตำบล ผู้นำท้องถิ่นหลายตำบลซึ่งผมอาจจะเอ่ยบ่หมดนะครับยืนอยู่ตั้งหลังนี้ก็เลยขอเชิญมาเป็นนั้น เป็นเกียรตินะครับบนเวทีตอนเฮานะครับโดยเฉพาะบ้านปางป่าอ้อนี่วันนี้ก็ได้เชิญ ตัวแทนฝ่ายปกครองนะครับแล้วก็ พี่น้องทุกท่านนะครับได้เข้ามาร่วมเพื่อที่เขาจะได้ถึงพลังความฮักความสามัคคี นะครับในตำบล แม่กรณ์เท่านั้นนะครับผมก็ถือว่านี่ก็คือเป็นทรัพย์สินที่มีค่าอย่างหนึ่ง เห็นถึงความร่วมมือความชื่นชมผมก็หวังว่าตำบลอื่นหมู่บ้านอื่น จะได้ไปคิดค้นหานะครับทรัพยากรของตัวเก่าว่ามีอย่างพ่องที่จะนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์
เอาละครับเรียนเชิญท่านประธานด้านบนเวทีแห่งครั้งหนึ่งนะครับของบันทึก
วันนี้พี่น้องนะครับตำบลแม่กรณ์ โดยเฉพาะบ้านบางป่าอ้อนะครับหมู่สิบเอ็ด ซึ่งบ้านเนี่ยครับใกล้น้ำตกก็คือบริเวณที่น้ำตกขุนกรณ์อยู่ตรงนี้นะครับ วันนี้ก็ได้มีการจัดงาน เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว แล้วก็สิ่งที่ แปลกประหลาดที่สุดก็คือที่ไม่เหมือนกันที่อื่นเลยเนี่ยเรามีชาติพันธุ์นะฮะ กับพี่น้องไม่ว่าจะเป็นลาหูลีซูพี่น้องไทยใหญ่พี่น้องหลายชนเผ่าซึ่งร่วมแรงร่วมใจกัน ในการที่จะทำแหล่งท่องเที่ยวนี้ให้ เป็นแหล่งที่ เป็นจุดขายของจังหวัดเชียงราย แล้ววันนี้ทุกปีเริ่มต้นนะครับวันนี้ก็ทางส่วนของเลขาผมก็ได้มาช่วยกันประสานนะครับเลขาอิทธิพลประสานกับพี่น้องร่วมกับทางแม่หลวงเรานะครับแล้วก็ผมก็คิดว่า จุดที่พี่น้องจะมาท่องเที่ยวกันได้นะครับก็คือ สายธารนะครับที่มีหินนะครับเรียงรายกันอย่างสวยงามและมีพี่น้องนะครับตั้ง ร้านกาแฟนะครับขายของที่ไม่ไปทำลายกับสิ่งแวดล้อมนะครับเราจะมีการเก็บ ขยะพลาสติกไม่ให้ไหลลงไปตามแม่น้ำนะฮะเหมือนงานลอยกระทงนี่ไม่มีเพราะฉะนั้นเนี่ยแม่น้ำยังใสสะอาดเป็นลำธารนะครับในช่วงฤดูร้อนเนี่ย ก็จะช่วยทำให้พี่น้องเนี่ยคลาย ความร้อนนะครับพักผ่อนหย่อนใจซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยว ตั้งอยู่ตรงนะครับ ต้นน้ำของขุนน้ำกรนะครับแต่ไม่ใช่เขาเรียกว่าเป็นน้ำตกก็แล้วกันนะครับก็ขอเรียนเชิญพี่น้องทุกท่านได้เข้ามาท่องเที่ยว แล้วก็เป็นการท่องเที่ยวไม่ใช่เรื่องธรรมชาติเท่านั้นยังมีเรื่องวัฒนธรรมด้วยและสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเรามีแม่หลวงนะครับซึ่งวันนี้ก็เป็น เจ้าของสถานที่นะเป็นเจ้าภาพคอยอำนวยความสะดวก เรื่องความปลอดภัยความสะดวกนี่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะมีชรบของพี่น้องประชาชนมาร่วมกันและวันนี้ผมได้รับเชิญมาร่วมงานนะฮะมาเปิดงานก็ขอแสดงความยินดีและความสำเร็จกับการท่องเที่ยวที่เรียกว่าท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนของจังหวัดเชียงรายอีกแห่งหนึ่งครับ
ในที่นะครับตอนนี้คณะกรรมการนะครับสื่อมวลชนนะครับแล้วก็ทีมงานเริ่มเริ่มจะ ตรวจนะครับเพื่อคะแนนนะครับประเภทของขันโตกนะครับนั้นไอ้หนุ่มมาหันเกณฑ์นะครับถ้ามีใบเหลือเอาเกณฑ์มาให้ไอ้หนุ่มพอสักใบนะครับ ลงทะเบียนนักห้องแห่งสักสิบห้านาทีนะครับเขาจะได้เริ่มนะครับตอนนี้ใบตองเสียงไปหลายต้นแล้วนะครับเพราะว่าเอามาวีแมงวันนะครับท่าแต่เจ้าแล้วเนาะ <laughs> นักร้องนักร้องแจ้งลงทะเบียนได้ นะครับอยู่บริเวณแหล่งท่องเที่ยวนะครับน้ำตกขุนกรณ์ของเรานะครับกินร้านได้ล้ำกับโปรโมทได้นะครับเนี่ย นะครับร้านสบายดีขุนกรณ์นะฮะร้านครัวอุ๋งอิงนะครับร้านครัวธนทรัพย์และก็ครัวไอดินนะครับวันนี้มาทั้งอ่าบอกว่าจะเป็นด้านครัวไอดินนะครับครัวธนทรัพย์นะครับครัวอุ๋งอิงนะครับนะครับร้านปังปอนนะครับร้านจอเจี๊ยบนะครับ
ไปเนี่ยเดี๋ยวจะไปละ